สวัสดีชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ป่าดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่านะคะพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมนะคะในช่วงนะคะเดือนนะคะ เมษายนนี้จะเป็นพลังงานไพ่อะไรเอ่ยพลังงานไพ่เป็น The Magician ค่ะ The Magician เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงการทำสิ่งให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนาะนะการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นหมายถึงชาวราศีกุมกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหาวิธีการพยายามพยายามทำสิ่งเก่าให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมทำสิ่งที่แย่นะให้ดีขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมที่เข้ามาเขียนคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อยากจะให้ positive ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมว่านะคะพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้ชาวราศีกุมนะคะเป็นไพ่ใบแรกเป็น The Magician คือชาวราศีกุมในเดือนเมษายนเนี้ยเท่าที่ปัดจับมาสิบสองราศีเนี้ยนะ เปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยไพ่คนรักคนรู้ใจนะจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมซะส่วนใหญ่ที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในหลายๆรูปแบบนะคะทำให้ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมมาดูดวงเยอะมากนะหมอก็ยังงงอยู่เนาะนะคะ นะคะ The Magician ขึ้นไพ่ใบแรกของตัวคุณด้วยนะคะดูซิว่านะคะพลังงานไพ่นะออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้ชาวราศีกุมได้พลังงานไพ่ของ The Magician Queen ถือถ้วยค่ะคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือถามว่าจะมีใครกลับมาหรือเปล่าการร้องขอให้อยู่ในความสัมพันธ์คนคนนี้ค่อนข้างถูกต้องตรงใจคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวหนึ่งคทาค่ะการพบเจอการกลับมาว้าวเกิดขึ้นจริงๆด้วยคนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเซนส์ถึงเขาเขาเซนส์ถึงคุณยังสัมผัสได้ในเรื่องของความรักความคิดถึงการคิดที่ตรงเขาเรียกความคิดที่ตรงกันนะคะไพ่เป็นคิงถือเหรียญค่ะเกี่ยวข้องชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือมังกรพฤษภคนเกิดในเดือนนั้น คิงถือเหรียญเป็นไพ่ของการอุปถัมภ์การช่วยเหลือนะไพ่เป็นเก้าถ้วยค่ะรักซ้อนหรือสนามออดิชั่นนะและพลังงานไพ่นะคะรักซ้อนสนามออดิชั่นและนะคะพลังงานไพ่เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะแล้วก็พลังงานไพ่เป็นอัศวินถือถ้วยค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกหรือคนเกิดในเดือนนั้นว้าว พลังงานไพ่ที่เห็นในวันนี้นะชาวราศีกุมเข้าใจเลยว่าทำไมคุณน่าจะเกี่ยวข้องกับหลายหลายราศีหมายถึงคุณมีสนามออดิชั่นก็ได้คุณกำลังตามหารักแท้มีสนามออดิชั่นตามหารักแท้เปย์เก่ง คุณเข้าหาคนคนหนึ่งคุณชอบเขาคุณขอให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์หรือเขาขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ มันเป็นไพ่ของคนเสน่ห์แรง บริหารจัดการเสน่ห์เก่ง มีคนเข้าหา นะ The Magician เนี่ยแทบจะพูดถึงว่า เหมือนตัวเองนี่มีมนต์สะกดใครสักคนหนึ่งให้รู้สึกเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วรักแล้วหลงคุณ หรือตัวเขาเองทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะนะแล้วมีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เรียกว่าเสน่ห์แรงนะใช้คำว่าเสน่ห์แรงเหมือนคนมีของ <laughs> เสน่ห์แรงเหมือนคนมีของ เข้าใจเลยอ่ะทำไมถึงเข้าไปในถึงมีในทุกๆราศีแบบนี้ก็ได้นะเวลาเปิดไพ่คนรักคนรู้ใจมา คุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือการร้องขอนะคะให้อยู่ในความสัมพันธ์จึงเป็นเป็นไปได้สูงมากว่าชาวราศีกุมน่าจะมีคนกลับมาหรือการขออยู่ในความสัมพันธ์ นะมีคนมาขอเป็นแฟนก็ได้นะคะหรือมีคนอยากจะกลับมาก็ได้นะคะแล้วอย่างคิงถือเหรียญคุณเจอสายเปย์ก็ได้คุณมีคนมาจีบเยอะก็ได้คุณมีสนามออดิชั่นก็ได้เป็นช่วงของความ happy ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเลยอาจจะเป็นคุณที่สร้างสนามออดิชั่นก็ได้แล้วคุณก็ happy ในเรื่องของความรักมากแบบนี้ก็ได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนหนึ่งรักชอบตอบตกลงกลับมาในความสัมพันธ์หรือมีคนมาทำแบบนี้กับคุณก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีของชาวราศีกุมนะจ๊ะนะคะพลังงานห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม The Fool ค่ะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาไลฟ์สไตล์เพื่อนนะคะ The Fool คือชาวราศีเมถุนไม่เหนียวแน่นไม่มั่นคง The Emperor ค่ะไพ่ของชาวราศีเมษต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาหรือราชการค่ะไพ่เป็น Hierophant ค่ะธาตุดินไม่แปลกเลยไหมไปครบทุกธาตุไหมธาตุลมธาตุไฟธาตุดินมาครบเลยเนาะ <laughs> ไม่แปลกเลยนะได้ได้พลังงานของไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะใครก็มารักคุณใครก็มาหลงคุณใครก็รู้สึกว่าเฮ้ย happy ending กับคุณเฮ้ยสุดยอดไปเลยอะนะคะแล้วพลังงานไพ่เป็นอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญกับอัศวินถือถ้วยเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะมันเป็นพลังงานของคนที่มาจีบเรามาจีบใครหรือใครมาจีบเรานะเราไปจีบใครเราไปจีบใครหรือใครมาจีบเราเป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการที่เขาเรียกว่าเดินหน้าในความสัมพันธ์การไปมาหาสู่ take care ดูแลเอาใจใส่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สายเปย์ว้าว มันเป็นคะแนนที่เข้ามาดีในความสัมพันธ์มากแล้วคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมทุกคนหรือในขณะที่ชาวราศีกุมกำลังไปปฏิสัมพันธ์กับใครคุณให้คะแนนคนนั้นเป็น หนึ่งถ้วยด้วยเป็นควีนถือถ้วยด้วยคนเป็นหนึ่งคทาด้วย ต้องการที่จะให้เขามาเป็นตัวจริง คุณมีพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่พลังงานทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้พระขอพร ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็น The Emperor คือเป็นครอบครัว นะคะโมเมนต์ในที่นี้เนี่ยมีทั้งความเป็นครอบครัวมีทั้งความเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนหลายคนจะเจอคนในการทำงานเดียวกันก็ได้ด้วยเดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจสิบใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม ทำให้ไพ่ของชาวราศีกุมได้พลังงานไพ่ของคนดวงขึ้นดวงดีเสน่ห์แรงขณะนี้มีคนมารักมีคนมาชอบหรือจะไปรักใครชอบใครก็ได้คะแนนดีด้วยนะคะทีนี้ดูไพ่ของคนรักเขารู้ใจซินะคะ เป็นอย่างไร พลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจของชาวราศีกุมเป็นพลังงานไพ่ของสี่ดาว นิ่งเงียบนะคะ ปิดหูปิดตา ทำเหมือนไม่มีอะไร แต่คิด คิดเรื่องชาวราศีกุม เดี๋ยวดูซิเขาคิดว่าอะไร Judgment ค่ะ Judgment เป็นเรื่องของวิบากกรรมบุญทำกรรมแต่งทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เขากำลังรู้สึก นะคะเหมือนสัมผัสได้ว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้ามาในโมเมนต์ของคู่วิบากกรรมของเขา คนที่มาพบเจอได้บุญทำกรรมแต่งโดยการอธิษฐานนะคะ เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์มากนัก เขายังมีการออดิชั่นอยู่ แต่เขาก็มีชาวราศีกุมอยู่ในสมองมากพอสมควรเลยทีเดียว อารมณ์โมเมนต์เหมือนประมาณว่าถ้าชาวราศีกุมห่างๆอย่างห่วงๆ เขาเริ่มคิดเริ่มรู้สึกละ แล้วเขารู้นี่ว่าชาวราศีกุมนะคะ อาจจะไว้เวอร์ซ่ากันก็ได้นะ อยู่ในโมเมนต์ที่ว่าชาวราศีกุมน่าจะมีตัวเลือก ห่างๆอย่างห่วงๆเกิดขึ้นได้ เพราะว่าน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนคุยที่มากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็สิบถ้วยค่ะ อย่างที่ปัดบอกไป เขาน่าจะรอชาวราศีกุม ในโมเมนต์ก็คือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นตัวจริงที่มากกว่านี้ อือฮึ นะคะ เพราะว่าสิบถ้วยเนี่ยต้องการพลังงานของความเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนประมาณเมษายนถ้าชาวราศีกุมนะ ไปขอใครเป็นแฟนแปลว่าเขาสกรีนสแกนแล้วเรียบร้อยละ จริง อันนี้บอกเลย หรือถ้ามีใครมาขอชาวราศีกุมเป็นแฟน เข้าใจนะ มันคือ มันคือการที่ตัวเขาเองเนี่ยคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะ คัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว พลังงานไพ่ค่ะ เป็นไพ่ของสองคทา สองคทาคือการแอบส่องแอบดูการพิจารณา เห็นหน้าไพ่ไหมนะคะ สองคทาคือการแอบส่องแอบดูการพิจารณาค่ะ The Star ค่ะ การอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบ รอการ balance ความสัมพันธ์ มีใครคนใดคนหนึ่งกำลังรอชาวราศีกุมอยู่นะ <laughs> อันนี้เข้าใจเลยนะคะ พลังงานไพ่ค่ะนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ของแปดคทาค่ะ ระบบการสื่อสารชาวต่างชาติ เขากำลังรอระบบการสื่อสาร กำลังรอคำตอบ รอการพัฒนาความสัมพันธ์ เขารู้สึกเคมีตรงกันมากๆกับชาวราศีกุมเลยทีเดียว ไพ่เป็น World ค่ะ World คือต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา หรือ World ตั้งความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งคำถามในโมเมนต์นะคะของ การเป็นเนื้อคู่คู่ครองและพลังงานไพ่เป็น The Strength ค่ะ The Strength หมายถึงชาวราศีสิงห์หรือคนเกิดในเดือนนั้น ว้าว คือเขาเองก็มีความรู้สึกว่าชาวราศีกุมน่าจะไปไปกลับๆนะ แต่เราก็รู้สึกว่าคนนี้เคมีตรงกันมาก แต่เราก็ไม่กล้าออกตัวมากก็เข้าใจว่าชาวราศีกุมน่าจะมีตัวเลือกเยอะ เอาชาวราศีกุมออกจากสมองไม่ได้เลย ทุกครั้งที่ชาวราศีกุมห่างเหินเนี่ย ฉันต้องไปไหว้พระไปขอพร ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของฉัน เป็นคู่วิบากกรรมของฉัน ฉันก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันน่าจะพัฒนาช้า แต่ฉันก็มองเห็นว่าคนนี้คืออนาคตของฉัน กำลังรอคอยอยู่ว่าชาวราศีกุมจะติดต่อมาไหม เขาจะเลือกฉันเป็นตัวจริงไหมนะ ในโมเมนต์เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้นะจ๊ะ ราชาวราศีกุมเนาะนะคะ ซึ่งในตอนนี้เวลานี้ไพ่คนรักคนรู้ใจ มันแปลว่าเขารักเขาชอบแต่เขาไม่แสดงออกก็ได้ หรือเขาเจอใน moment ที่ vice versa กันก็คือชาวราศีกุมรักชอบเขาแต่เขาไม่แสดงออกก็ได้ หรือเขาไปรักชอบเราชาวราศีกุมแต่ชาวราศีกุมมีตัวเลือกเยอะไงก็แค่ไปไปกับกับเขาเขาก็เลยไม่กล้าแสดงออกมาหรือชาวราศีกุมไม่ได้แสดงอะไรออกจากเขามาให้ให้เขาเห็นนะให้เขาสัมผัสได้มากเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณกำลังเป็นชาวราศีกุมที่กำลังอยู่ใน moment ของคนที่มีสนามออดิชั่นอยู่ใน moment ของคนที่มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกเยอะต้องการใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นตัวจริงคนนี้ฉันเลือกแล้วและมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จหรือไม่แล้วอยากดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมถึงได้พลังงานไพ่ที่เกี่ยวข้องกับหลายๆราศีขนาดนี้นะคะเพราะว่าไพ่ของคุณในตอนนี้หมายถึงมีคนมารุมจีบหรือไปจีบใครก็ได้เยอะแยะมากมายหลายคนก็ได้ด้วยเนาะแถมยังส่งผลทำให้นะคะใครอีกหลายคนเนี่ยให้คะแนนของคุณเป็นตัวจริงแต่ไม่กล้าออกตัวมากเพราะว่าก็น่าจะรู้ว่าคุณเองเนี่ยมีตัวเลือกเยอะด้วยเช่นเดียวกันเนาะชาวราศีกุมนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่สิว่าราศีอะไรเข้าเข้ามามามีบทบาทในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมบ้างนะคะ พลังงานไพ่ราศีนะคะที่เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมเนาะ พลังงานไพ่นะคะ ที่เข้ามามีบทบาทในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม พลังงานไพ่ใบแรกค่ะนะคะเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีกันนะจ๊ะอืมต่อมาค่ะนะคะเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีเมถุนพลังงานไพ่ขึ้นมาไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภค่ะและพลังงานไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีเมษอืมปัดเพิ่มไพ่ไปเป็นราศีสิงห์เนาะตรงนี้นะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกี่ยวข้องกับสี่ห้าราศีนี้ที่ปัดบอกไปกำลังอยู่กำลังอยู่ในเรื่องราวของออดิชั่นจะเลือกใครดีกำลังมีคนมาลุมจีบเยอะมากเลยไม่รู้จะเลือกใครดีมีคนที่ชอบมากที่สุดแต่เราก็ไม่กล้าออกตัวมากจะทำยังไงดีอันนี้ก็แนะนำดูดวงเป็นการส่วนตัวเนาะนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่บทสรุปของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนี้หน่อยค่ะว่านะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยโมเมนต์เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Sun The Sun คือแสงสว่างความสำเร็จนะคะส่งผลทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีเกณฑ์ commitment มั่นหมายแต่งงานมีคู่พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงคุณจะต้องเลือกอย่างแน่นอนว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณและคนที่ให้คะแนนสำหรับคุณมากๆเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า คุณน่ะรู้สึกว่าเขาคือ อันดับแรกก่อนนะเห็นก่อนว่าจะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ อันนี้ค่อนข้างจะชัดเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่เป็นชาวธาตุดินที่จะมีผลต่อชาวราศีกุมนะคะและเป็นคนที่มาไม่เคยหายไปไหนให้คะแนนด้านการอุปถัมภ์การช่วยเหลือไปไปกลับๆอยู่ตลอดไม่เคยไปไหน นะคะ และพลังงานไพ่ค่ะขึ้นมาเป็นพลังงานไพ่ของหกเหรียญ อารมณ์ moment ชาวราศีกุมอาจจะใช้ตรรกะและเหตุผลในเรื่องของความรักก็ได้นะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการที่หกเหรียญกับสองเหรียญเนี่ยมันหมายถึงการที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเปย์เก่งดูแลเก่ง ไม่หายไปไหนรู้สึก win-win ในเรื่องของความรู้สึกทั้งเราและเขาและนะคะอย่างที่บัตรบอกมีสิทธิ์จะเป็นชาวธาตุดิน มีสิทธิ์ที่เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะสูงด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในขณะที่คุณกำลังเลือกใครดูซิว่าไพ่บทสรุปเนี่ยให้คะแนนที่ถูกต้องตรงใจไหมว่าคนที่คุณกำลังชอบกำลังเลือกนะคะเขาน่าจะเปย์คนดูแลคุณหรือคุณเปย์เขาดูแลเขาเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ และเป็นพลังงานที่ค่อนข้างใช้ตรรกะและเหตุผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ Devil นะคะที่เป็นแปลว่าความเสน่หาเนาะไม่ใช่นะ พลังงานไพ่ค่ะนะคะคำแนะนำของนางฟ้าออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ว้าวนะคะพลังงานไพ่เป็นเอ่อ forgiving and learning ให้อภัยและเรียนรู้กับมัน ไม่ว่าการเลือกที่ผ่านมาของคุณจะเป็นยังไงใดๆก็ตาม ครั้งนี้มันคือการที่ตัวคุณกำลังเริ่มต้นใหม่จากประสบการณ์ความรักของตัวคุณเนาะนะคะปัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คำแนะนำที่ดีนะ จึงไม่แปลกที่คุณจะให้ความรักในรูปแบบของตรรกะและเหตุผลไหมนะคะอืมแล้วก็ต่อมาค่ะนะเป็นพลังงานไพ่ที่บอกถึง relate your exes นะคะ หมายถึงการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆเดิมๆของตัวเอง หลายคนเนี่ยอยู่ในภาวะของความผิดหวังเสียใจ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเคลียร์อดีตนะ เพราะว่าตอนนี้เวลานี้มันเป็นถึงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยกำลังมีคนมาลุมจีบ มันอาจจะหมายถึงชาวราศีกุมบางคนที่อย่างที่ปัดบอกอะสี่ดาบขึ้น judgment แล้วก็สี่ถ้วย คุณไม่ลืมใครคนใดคนหนึ่ง ทั้งๆที่มีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะออกจากตรงนี้ยังไม่ลืมเรื่องเก่าเรื่องเดิม กลัวกูเจอคู่วิบากกรรม นะคะ ยังรอแฟนเก่า ทั้งๆที่คนที่เข้ามาใหม่ๆ คนที่ไปไปกลับๆเขาก็พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมที่กำลังเจอ moment ความรักความสัมพันธ์ที่ยังติดอยู่ในอดีต ลองเคลียร์อดีตตัวเองแล้วให้โอกาสกับตัวเองในวันนี้ดูว่าคนที่เข้ามาค่อนข้าง บอกแล้วว่าเขาเลือกแล้วว่าจะเลือกคุณ นะคะเขาเลือกแล้วแล้วที่จะเลือกคุณบอกแล้วว่าอาจจะ vice versa กันได้แล้วคำแนะนำที่ให้มาค่อนข้างที่จะดีอีกด้วยนะคะ ให้ให้ให้ดีอีกด้วยนะคะนะพลังงานไพ่เป็นฮันนีมูนค่ะ ลองไปเที่ยวกับเขาสักรอบนึง ลองไปกินข้าวกับเขาสักหน่อย ลองไปออกเดท ลองไปไหว้พระ ลองไปขอพรนะ เห็นไหม ลองออกมานิดนึงค่ะ ลองทำให้ช่วงเวลาวันหยุดยาวๆในเมษายนนี้เป็นช่วงเวลาของโอกาสดูซิว่า เฮ้ย เราจะเคลียร์อดีตของเราได้ไหม คนเวลามีผลต่อความรู้สึกเราหรือสามารถที่จะทำให้เรา move กับอดีตได้เนี่ย คนคนนั้นเนี่ย ปัดบอกเลยนะว่าเขาจะมีผลต่ออนาคตจริงๆ มันต้องมีความมีผลต่อใจเรามากๆนะทำให้เราลืมอดีต ทำให้เรา move ได้ ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ย เราจะต้องเริ่มต้นใหม่เคลียร์เคลียร์อะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุม คุณกำลังเจออะไรที่ happy ending นะ แต่เพียงแค่คุณจะต้องเคลียร์อดีตตัวเอง ให้อภัยเรื่องเก่าแล้วเออเอาสิ่งที่ให้มันเกิดขึ้นมาเรียนรู้แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างมีตรรกะและเหตุผล ไปเที่ยวไปไหว้พระไปขอพรในช่วงวันหยุดยาวนี้ปัดว่าคุณเจอความรักที่ happy นะแต่คุณอาจจะติดอยู่ในอดีตมากเกินไปแค่นั้นเองอาจจะรอใครคนหนึ่งมากเกินไปแค่นั้นเองแถมคนที่เข้ามาในวันนี้ก็เป็นคนที่ให้คะแนนดีซะด้วยเขาดีต่อคุณซะด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้านะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครสนใจดูดวง add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้าใครสนใจในเรื่องของ Ebook นะคะแปลคำทำนายไพ่เจ็ดสิบแปดใบนะคะสำหรับการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะให้เรานะคะไปใช้ในเรื่องของการแปลไพ่ในการทำนายดวงได้ถูกต้องแม่นยำนะคะไม่มีวันหมดอายุด้วยสามารถอ่านได้ตลอดเลยนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่นะคะสนับสนุนได้ตามความศรัทธาไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านขอบคุณการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ